คุณกำลังฟัง PodmassPodcast
ทุกคนเคยแอบถามตัวเองกันไหมคะว่าที่ยังโสดอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เพราะเรารักตัวเองจริงๆ หรือจริงๆแล้วเราแค่กลัวความรักมากกว่า เพราะบางทีการที่เราบอกว่าฉันรักตัวเองเลยเลือกที่จะโสด ฟังดูมันก็เท่มากเลยนะคะ แต่ข้างในเราก็แอบกลัวเหมือนกันว่าถ้าเริ่มต้นใหม่ไปแล้วจะเจ็บอีกหรือเปล่า งั้นวันนี้เราลองมาคุยกันเล่นๆ มาสำรวจหัวใจตัวเองกันดีกว่าว่าที่เรายังโสดอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เพราะว่ารักตัวเอง หรือความจริงแล้วเราแค่ยังกลัวการเริ่มต้นใหม่อยู่ มาพูดคุยกันได้ที่ Safe to Say Podcast นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Safe to Say Podcast นะคะ มาเจอกับ Image คนดีคนเดิมอีกแล้ว เย้ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นั่นเอง ก็อยากจะมาถามทุกคน ถามสารทุกข์สุขดิบนิดนึง สุขดิบนิดนึงว่าช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ฝนตกกันบ้างหรือเปล่า เพราะว่าอิมเองเนี่ยเพิ่งจะหายจากอาการป่วย เพราะว่าโดนฝนนั่นเองนะคะทุกคน เสียงก็เลยอาจจะมีแปลกๆไปนิดนึง ขึ้นจมูกไปบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ด้วยความที่แบบกลับจากมอเวลาเลิกเรียนทีไรเนี่ยก็ฝนชอบจะตกช่วงที่จะกลับบ้านก็เลยโดนฝนกันไปตามๆกัน แต่มีอิมเมจที่ป่วยอยู่คนเดียว <laughs> ในกลุ่มนะคะ ด้วยความที่ช่วงนี้นอนน้อยแล้วก็เหมือนจะภูมิตกก็เลยทำให้ป่วยได้ง่ายๆเลยนั่นเอง ใครที่แบบว่าออกไปข้างนอกบ่อยๆ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆกันด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาดู EP นี้เนี่ยขอถามหน่อย ขอแอบกระซิบหน่อยว่ามีใครเนี่ยโสดกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยยกมือซิ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอิมเมจเองนะคะที่โสดค่ะ ก็ที่ถามถึงความโสดเนี่ยเพราะว่า topic ในวันนี้ที่เราเนี่ยจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือที่เราโสดอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเราอะรักตัวเองหรือว่ากลัวการมีความรัก หรือว่ากลัวการเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งที่อิมยก topic นี้มาพูดคุยกันมาแชร์กันเนี่ยเพราะว่าอิมอะมีคำถามกับตัวเองว่าทำไมทุกวันนี้อิมยังไม่มีแฟนสักที ทำไมเราถึงยังโสดทั้งๆที่เพื่อนในกลุ่มก็มีแฟนกันหมดแล้ว หรือแบบเพื่อนๆมัธยมของอิมที่สนิทก็เริ่มทยอยที่จะมีแฟนกันแล้ว แต่มีอิมคนเดียวที่ยังรู้สึกว่า ยังโสดอยู่ ไม่มีใครเข้ามา ไม่มีใครเข้าหาเลยแม้แต่คนเดียวนะคะทุกคน ซึ่งที่มันมีคำถามนี้มันก็เลยเหมือนทำให้อิมอะไปย้อนดูตัวเองว่าแบบเราอะโสดเพราะว่ารักตัวเอง หรืออาจจะโสดด้วยความสามารถ ทุกคนงงไหม โสดด้วยความสามารถ ก็เลยทำให้มามี topic เนี้ยมาพูดคุยกับทุกคนกันเผื่อแบบว่าทุกคนอาจจะมีใครบางคนที่มีเขาเรียกว่า อาจจะเป็นเหมือนกับอิมมีความรู้สึกเดียวกันกับอิมหรือเปล่า แต่เขาบอกก่อนว่าอิมอะ เป็นทั้งสองประเภทนะที่ว่าโสดเพราะว่ารักตัวเองแล้วก็โสดเพราะว่ากลัวที่จะมีความรักหรือว่าเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าพูดถึง การกลัวเริ่มต้นใหม่หรือว่ากลัวการมีความรักอะอาจจะเป็นอิมในเวอร์ชั่นก่อนนะคะ เพราะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยอิมรู้สึกว่าอิมโสดเพราะว่ารักตัวเองมากๆแบบมากเกินไปบางทีอาจจะมากเกินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวก็เราจะมาพูดคุยกันว่าแบบ แล้วก็อิมก็มีเรื่องที่จะมาแชร์มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าแบบว่ามันโสดไอ้โสดด้วยความสามารถนี่มันมายังไงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปฟังกัน อ่ะ เรื่องที่รู้สึกว่าทำให้อิมรู้สึกโสดอยากโสดในตอนนั้น เพราะแบบไม่อยากมีใครแล้ว กลัวที่จะ เริ่มต้นใหม่ กลัวที่แบบ กลัวจะเจอคนไม่ดีอีกอะไรเงี้ย ที่จำได้แม่นขึ้นใจเลยนะแบบคิดว่าแม่นขึ้นใจเลย เพราะว่า มันเจ็บมาก เพราะว่าคุยกันมาครึ่งปีไม่ได้คบด้วย แถมแบบช่วงโปรโมชั่นเหมือนเรียกช่วงโปรโมชั่นได้ไหมนะ คือเขาทำไว้ดีอยู่แหละ แค่ช่วงแรก <laughs> ใช้คำว่าช่วงแรกจริงๆนะทุกคน เพราะว่า เหมือน มันเป็นช่วงโปรโมชั่นจริงๆซึ่งคนคนนี้อิมเจอกับเขาในแท็ก Twitter หรือว่าปัจจุบันนี้ เป็น X นะคะทุกคน เจอกันแล้วเราเหมือนกับแบบทักทายแบบมา make friend กันก่อนเหมือนเราได้ make friend นู่นนี่นั่นกัน แล้วเหมือนเขาอะ เริ่มเตาะเราหยอดเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เล่นไม่ได้ช่วงนั้นเหมือน ไม่ได้อยากเล่นด้วยนะ แต่เหมือนเขาแบบ เขาเหมือนตอนเราเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราอะชอบเขา จนแบบ เอ้ย เราก็คุยเล่นด้วย เราเริ่มคุยเล่นด้วย เราก็ตอกันไปตอมา แล้วก็เหมือนแบบ เราก็คุยกัน มันไม่ได้มีข้อตกลงที่ชัดเจนว่าแบบ เราจีบเธอ เธอก็จีบฉันนะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เขาเรียกว่าคนคุยไหม ใช่ คนคุย ซึ่ง ช่วง 3 เดือนแรกนะคะทุกคน มันดีมาก แรกๆอะไรก็ดี นี่คำนี้ไม่เกินจริงนะคะทุกคน ซึ่ง เขาแบบว่าไปไหนก็คือไปไหนมาไหนพิมพ์บอกทักบอกตลอดแบบไม่มีปล่อยให้เรารอเลยหรือว่า เราแบบทักเขาแบบตอนเล่นเกมพอดีอะไรเงี้ยแล้วอิมก็จะถามว่ากวนหรือเปล่าเขาจะบอกไม่กวนแบบกวนได้แบบคุยได้นะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดีมากทุกคนแบบ เอาง่ายๆคือสเปกอะคือโอ้โหเราทักไปกวนก็บอกไม่กวนคุยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบไม่ปล่อยให้เรารอไม่ปล่อยให้เราคิดมากว่าแบบเขาหายไปไหนนานๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นแค่ช่วงแรก <laughs> ช่วงแรกจริงๆทุกคนเพราะว่าประมาณเดือนที่4เดือนที่5 เริ่มละ อาการเริ่มออก ออกยังไง ออก เริ่มไม่ว่าง เริ่มไม่มีเวลาให้ ทั้งที่ตอนแรกๆบอกว่า โอ๊ย มีเวลาว่างเราจะหามาให้เนี่ย ต่อให้ไม่ว่างเราก็จะหามาให้ คำนี้คือเจอเยอะมาก เราแบบไม่น่ามีหรอก แต่แบบ 3 เดือนแรกเขาทำให้เราเห็นไง แล้วก็เชื่อใจ แล้วก็เชื่อใจ กลายเป็นว่า เดือนที่4 ไม่ว่างอ่ะ เราต้องไปอ่านหนังสือ ไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวไป เขาเรียกว่าไปเตะบอลกับเพื่อนตามภาษาผู้ชายอะไรเงี้ย ไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวมีเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นเราเข้าใจได้นะทุกคน ตรงที่แบบว่าเขาอยากเรียนทันตแพทย์มันต้องมีการอ่านหนังสือ มีการเรียนพิเศษบ้างอะไรบ้าง อันนี้เราเข้าใจ แต่ว่ามันยังมีมาบอกบ้าง พิมพ์มาบอกบ้างนิดนึง แต่มันจะเป็นแบบประมาณว่า ครึ่งวันมาบอก ครึ่งวัน ปล่อยให้เรารอคิดมากไปแล้วอะนึกออกปะ อ่ะ ตอนแรกครึ่งวัน หลังๆ ข้ามวัน อ่ะ ข้ามวันเลยเหรอ กลายเป็นว่า รอ แต่ยังมาบอกอยู่ ยังมาบอก แต่ข้ามวันไปแล้วนะ ทำไม คือด้วยความที่อิ่มอ่ะ ก็เป็นคนไม่ได้ชอบรออะไรนานๆนะ แต่คุยกับเขา6 เดือนงงมาก รออะไรอยู่ อาจจะยัง ผู้ชายคนนี้อาจจะยัง แต่ในตอนนั้นเราเด็กน้อยอ่ะ เรายังไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ นึกออกปะ ก็เลยแบบ ไม่เป็นไร เราเข้าใจได้ พี่เขาต้องเรียนเอาอนาคตก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งพอเข้าเดือนที่6 เริ่ม เขาเรียกว่า เริ่มหายไปเลย ไม่มีการบอกอะไรเลยทุกคน หายไปแบบวันบางทีหรือว่าบางทีอ่ะ คุยวันหนึ่งนับประโยคได้ ไม่เกิน10ประโยค เหมือนแบบ อ่ะ บอก morning ครึ่งวันบอกว่า morning ครับกินอะไรยัง เราตอบไวมากเลยนะ แต่เขาก็ปล่อยข้ามวันอะไรเงี้ย จนแบบ วันที่เลิกคุยกัน เราเลิกคุยกันนะคะทุกคน เขาเหมือน ไม่แน่ใจว่าประมาณหลังสงกรานต์ไหม น่าจะหลังสงกรานต์ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันนานแล้ว ไม่อยากจำ ความทรงจำที่ไม่ดีนะคะทุกคน น่าจะประมาณหลังสงกรานต์อ่ะ เหมือนเขาไปเขาเรียกว่า ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆของเขา เรารู้สึกว่าแบบเขาปล่อยให้เรารอแบบข้ามวันอะ เรารู้สึกไม่ไหวแล้วอะ ทุกอย่างที่มันแบบอัดอั้นมาในใจอะ เราอยากจะถามให้มันรู้แล้วรู้ว่าคือแบบ ไม่ได้อยากคุยกับเราหรือเปล่า ทำไมต้องห่างหรือแบบยังไงให้มันแบบสักทีอะ คือเราพิมพ์ไปเรียงความเลยแต่จำเนื้อหาไม่ได้แต่มันคือประมาณว่าแบบว่าจะเอายังไงกันแน่ คือปล่อยให้รอทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อ่านไวมาก เขาก็ขอโทษนะ ขอโทษอะไร ขอโทษอะไรคะ คุณพี่ หนูต้องการคำตอบ เราในตอนนั้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแบบเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องแบบมารอผมทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่บอกว่า เอาจริงๆมันก็เหนื่อยนะ แต่พอคิดว่าแบบว่ามันมีเหตุผลที่เข้าใจได้แบบมันต้องเรียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็รอแต่แบบ เขาปล่อยให้เรารอข้ามวันเราก็บอกเหตุผลไป บอกเหตุผล เขาก็เลยเลือกที่ เลือกคำตอบที่ ให้เราเลิกคุยกัน เขาบอกว่า เลิกคุยกันไหมแบบไม่อยากให้อิมอะรอเขาแล้ว กลัวที่จะเหนื่อยไปมากกว่านี้ <sighs> คุยกันมา6 เดือน ให้บอกเลิกคุยกัน แฟนก็ไม่ได้เป็นยิ่งกว่าอกหัก ยิ่งกว่าอกหักอีกบอกตรงอกหักจากคนที่ คุยกันไม่ได้เป็นแฟนกันอะเจ็บมาก เจ็บกว่าการแบบเป็นแฟนแล้วเลิกกันอีกนะทุกคน ซึ่งโหร้องไห้ฟูมฟายค่ะ ไปต่อไม่ไหวอะคือแบบซุดอะ แต่ที่ตลกและขำตัวเองคืออะไรรู้ไหมขำตัวเองในตอนนั้นตรงที่ แกขอร้องอยู่ต่อ คือถ้าเป็นอิมในตอนนี้มองกลับไปก็ คือแกจะขอร้องอยู่ต่อทำไมกับผู้ชายแบบนั้น คือคนนี้มันอาจจะยังนะนึกออกปะแต่เข้าใจได้ตอนนั้นเรายังเด็ก แล้วเรารู้สึกว่า เรารักเขา <laughs> เขาดีอะแบบ คือเขาทำไว้ดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เลยรู้สึกว่า บอกเขาว่าไม่เอาไม่เลิกคุยได้ไหมเดี๋ยวจะปรับให้จะไม่งี่เง่าแล้วแบบมีอะไรจะรอขอร้องเขาให้มาอยู่ในชีวิตเราต่อ ซึ่ง เขาจะขอเราเป็นแฟนไหมก็ยังไม่รู้เลยแต่แบบเราเลือกที่จะแบบ ร้องขอร้องเรียกว่าร้องขอแบบให้เขาอยู่ต่อเลยแบบ ร้องไห้ฟูมฟายอะแบบโอ้ ซึ่งอีมองมันเป็นการกระทำที่รู้สึกว่า มันโคตรจะแบบไม่รักตัวเองสุดๆเลยแต่ด้วยความตอนนั้นคือเราไม่รู้เรื่องเรายังเด็กด้วยแหละ ขอร้องเขาแต่เขาบอกเขาปฏิเสธกลับมาว่าผมก็เหนื่อยแล้วแหละแบบไม่อยากจะแบบ เขาเรียกว่าเขาบอกว่าไม่อยากจะแบบเรียนก็เหนื่อยแล้วไม่อยากจะแบบว่ามานั่งตอบแชทใครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยื้อกันไปยื้อกันมาจนแบบ โอเคเรายอมปล่อยก็ได้ แล้วทีนี้ผ่านไป1 อาทิตย์เปิดตัวคนใหม่ เอ๊ะ คือแกบอกว่าเอาเวลาไปอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นไม่อยากมีใครไม่อยากตอบแชทแต่แกเปิดตัวคนใหม่ ทำไม ซึ่งทำให้อิมโกรธมากแบบโคตรจะโกรธอะแบบ คือการที่เขาบอกตรงๆว่าแบบเราไม่ใช่แล้วเขามีคนใหม่ที่รู้สึกว่ามันคลิกกว่าเขาแล้วมันยังแบบ ให้น่าให้อภัยไม่น่าโกรธเท่าแบบ บอกเราว่าไม่อยากมีใครแล้วแกเปิดตัวคนใหม่อ่ะนึกออกไหมทุกคน ซึ่งมันทำให้อิมรู้สึกว่าโห พอเลยอ่ะแบบ ไม่อยากมีแล้วความรักคือแบบมีแล้วมันโหโคตรเจ็บอ่ะแบบจะตายอ่ะเหมือนจะตายอ่ะตอนนั้นอ่ะ ซึ่งเหตุการณ์นั้นอ่ะมันทำให้อิมแบบว่า move on จากเขาเลยเนาะเพราะว่าแบบ มันเหมือนเราโดนทรยศความรักอะทุกคนตรงที่แบบเราตั้งใจรักเขามากอะเรารอเขาเราพยายามหาเหตุผลร้อยพันแปดของเราแบบมาหักล้างกับแบบเอ้ยเขาแบบว่าตั้งใจเรียนเขาจะทำเพื่ออนาคตเขานู่นนี่นั่นสุดท้ายปึ้ง เปิดตัวคนใหม่คืออะไร อ่ะนึกออกปะ ก็เลยทำให้อิมอะปิดใจแบบไปประมาณสักพักใหญ่ๆเลยอะ มันก็เลยแบบทำให้เราโสดด้วยความสามารถ โสดด้วยความสามารถในที่นี้อะก็คือแบบเหมือน ความสามารถตัวเองล้วนๆเราปัดบางทีเราอาจจะเผลอปัดคนดีๆออกไปเลยด้วยซ้ำอะ ซึ่งคำเนี้ย อิมได้ยินมาประมาณว่าแบบ 2-3 ปีที่แล้วได้มั้งเหมือนเขา checklist แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราตรงทุกข้อเลยงงมาก อ่ะทุกคนอาจจะงงว่าแบบมันยังโสดด้วยความสามารถยังไงอ่ะเดี๋ยวอิมจะยกตัวอย่างชีวิตจริงที่แบบเจอมาแล้วแบบคนนี้ดีมากคนนี้แบบดีมากๆแต่อิมเลือกที่จะ เลิกคุยกับเขาไป ก็คือคนเนี้ยเขาเข้ามา จีบอิมนะคะทุกคนอุ้ยเขินพูดแล้วก็เขินแต่ว่า เขาเป็นรุ่นน้องซึ่งเขาเหมือนจะเจออิมจากทางตอตอมั้งน่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดช่วงนั้นอิมผมแดงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู <laughs> ผมแดง เขินช่วงนั้นสวยกำลังสวย ซึ่งเหมือนเขาว่าฟออิมมาใน IG แล้วก็เราก็แบบเหมือนเราคุ้นว่าเหมือนคนเนี้ย มาดู TikTok เราบ่อยเหมือนมาส่องช่องเราบ่อยเขาก็ฟอมา เราก็เลยเลือกที่จะฟอกลับไปนะคะทุกคนด้วยความสงสัยด้วยความที่อิมเป็นคนไทยฟอกลับไปค่ะ <laughs> เราฟอกลับไปแล้วก็ด้วยความที่ช่วงนั้นอิมจะลงสตอรี่ไปบ่อยแล้วเหมือนอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับอิมหรือว่าหน้าอิมอะไรเงี้ยเขาจะมากดใจให้ตลอดเลยซึ่ง มันเริ่มเอ๊ะแบบ คืออะไรแต่เขาไม่ทักนะทุกคนเขาไม่ได้ทักมา เขาแค่กดใจสตอรี่เราเฉยๆ เราก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วทักไปว่า อันนี้ตามมาจาก TikTok หรือเปล่าคะ เราแบบถามเขาไปเลยอันนี้ตามมาจาก TikTok ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช่แบบเห็นแล้วแบบ น่ารักเขาก็เลยแบบฟอลเรามา <laughs> คือน่าเขินแล้วน่ารักอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็แบบชวนเขาคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว make friend ได้อะไรอย่างงี้เราไม่ได้ติดอะไร ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าอิมก็น่าจะ ไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้นนะคือเราก็เปิดแต่ก็ไม่ได้ เปิดมากขนาดนั้นมันก็ยังมีกำแพงอยู่ทุกคน ซึ่ง เราก็ พยายาม เขาเรียกว่าพยายามที่จะเปิดใจเรื่อยๆแล้วกันกำลังก้าวข้ามช่วงนั้นกำลังก้าวข้าม แล้วเหมือนเขา จีบเราผ่านโน้ตนะทุกคนโน้ต IG อะมันน่ารักมากเลยนะกับการที่แบบจีบผ่านโน้ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่วงนั้นเขาน่าจะโน้ตประมาณว่าแบบ สาวผมแดงโนหนึ่งอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเอ้ย เขาพูดถึงเราหรือเปล่าแต่เขาอาจจะมีสาวผมแดงใน IG เยอะแยะไปเขาไม่ได้หมายถึงเราหรอก แต่เราก็โน้ตกับเขาผมแดงหรือยังนะ แล้วก็พิมพ์ว่าเราก็โน้ตว่าผมแดงหรือยัง ซึ่งเขาก็ตอบโน้ตเรากลับมา ไม่ได้ตอบกลับแต่หมายถึงว่าเขาก็โน้ตต่อเราพอดีว่าแบบว่า ก็มีผมแดงอยู่คนเดียว เราฮอปเหรอตอนนั้นอะ แล้วก็ รู้สึกสวย แล้วเหมือนเราคุยกันไปคุยกันมา แล้วก็เหมือนเราก็นัดเจอกันนะคะทุกคน เขา first impression แรกคือเขาอะน่ารักมากตรงที่เขาซื้อขนม ตรงเขาเรียกว่าร้านเบเกอรี่แถวบางแคทุกคนอิมจำชื่อแล้วนะเขาซื้อมาฝากอิม แล้วคือแบบเขาก็แบบเนี่ยอันนี้เขาชอบนะ อยากให้ลองชิมแล้วก็แบบอุ้ยน่ารักมาก คือแบบน่ารักมากจริงๆอะ โอ้โหโคตรประทับใจแบบ น่ารักมากแบบน่ารักจนใจเจ็บอะทุกคนนึกออกปะ ซึ่ง เขาพาอิมไปกินซูชิ ซูชิชินคันเซ็นนะคะทุกคน แล้วก็อิมก็สั่งในส่วนของอิมว่าอิมเหมือนจะกินราเมง แล้วก็ซูชิสัก3ชิ้น ซึ่งตอนจ่ายอ่ะมันเหมือนเป็นบิลมาแล้วก็ไปสแกนที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ เขาก็จ่ายให้อิม ซึ่งอิมอ่ะ คือเราแบบไม่ได้อ่ะ คือมันเราว่าเอ้ยของอิมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เอามาเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวจะโอนให้เขาก็แบบยึกยักไม่ให้จ่ายหรอกอะไรเงี้ย จนแบบอิมก็ตื้อแล้วเขาก็ไม่ คือดื้อมากงง อันนี้คือพูดด้วยความเอ็นดู คือน้องดื้อมาก ไม่ให้จ่ายแล้วก็แบบอ่ะจะกินอะไรเดี๋ยวแบบซื้อให้เดี๋ยวเราเลี้ยงอะไรเงี้ย ซึ่งน้องก็ไม่เอาทุกคน เราคือเกรงใจจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งความประทับใจคือ อิมพาเขาไปเดินบิวเทียมไปลองเครื่องสำอาง แล้วด้วยความที่แบบ ความผู้หญิงเราอะเราก็จะลองลิปที่แขนใช่ไหมคะทุกคนโอ้ยลองเต็มแขนเลย สีนั้นสีนี้ blush on อันนั้น blush on อันนี้เต็มแขนอะแบบแทบจะสักยันต์นะทุกคน สิ่งที่น่ารักก็คือน้องไปเขาเรียกว่า ไปหยิบ cleansing ที่หน้าเคาน์เตอร์มา หยิบมือเราไปเลย เขาไปเอามา เขาเนี่ย หยิบยื่นมือเราไปอย่างนี้เลย แล้วก็ เช็ดให้เราเลย แบบไม่ได้มาถามว่าแบบเช็ดไหม คือไปหยิบมาแล้วก็แบบว่าเอามือเราเอาแขนเราอะไปเช็ดให้เลยแบบ น่ารักมาก คือแบบโหแบบ ไม่เคยมีใครทำให้เราแบบเนี้ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย คือแกแบบ มันน่ารักเกินไปอะ คือ คือมันจะมีใครดีเท่านี้อีกไหมอะไรเงี้ย ในใจตอนนั้นรู้สึกว่ามันเหมือนจะก้าวข้ามแล้วนะ เราจะก้าวข้ามตรงนั้นแล้วอะ แต่มันกลายเป็นว่า เขาดีเกินไป อ้าว งงเลย <laughs> ดีเกินไปตรงที่ว่าเราอะอยู่คนเดียวจนเคยตัวทุกคน แล้วก็เหมือนแบบ มันยังมีกำแพงอยู่จริงๆอะ เราก็เลยแบบเริ่มออกอาการที่แบบไม่ค่อยตอบน้อง เริ่มแบบ อยากมีเขาเรียกว่า หาข้ออ้าง เราหาข้ออ้างสิแบบเพิ่งตื่นเมื่อไหร่ที่เราแบบตื่นนานแล้วแต่แบบเลือกที่จะแบบไม่ทักหาเขาอะไรเงี้ย คือเราแบบเหมือน ไม่อยากให้น้องมาเสียเวลากับเราตรงที่เรายังไม่เปิดใจ เหมือน 100% สักทีอะไรเงี้ยมันจะเสียเวลากับเรามากๆเราก็เลยพยายามทำแบบว่าไม่ว่างนะนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเหมือนแบบน้องก็ไม่ไปสักทีอ่ะ เราก็เลยแบบแบบเลิกคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราแบบ อยากอยู่คนเดียว <laughs> ใช่ก็ไม่อยากอยู่นะทั้งที่ในใจเราก็คือแบบ มันยังมีกำแพงอยู่อ่ะไม่อยากให้น้องเสียเวลากับเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกลายเป็นว่าเราผลักคนดีๆออกเนอะปะ เขาเรียกว่าโสดด้วยความสามารถ ซึ่งทุกวันนี้ที่อิมยังโสดอยู่ก็รู้สึกว่า มันโอเคนะ ยินดีด้วยที่จะโสดเพราะว่า ตราบใดที่อิมยังรู้สึกว่ากินข้าวอร่อยนอนเต็มที่นอนได้เต็มอิ่มหลับฝันดี ไปไหนทำอะไรมีความสุขอะ เราก็พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะโสดต่อไป คือตราบใดที่ยังไม่เจอคนที่ทำให้รู้สึกว่า เราอยากจะเติบโตไปพร้อมกับเขาอะ เราอยู่กับตัวเองแล้วก็แฮปปี้ดีความโสดมันไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน ซึ่ง มันดีกว่าการที่แบบ ให้ลูกสาวลูกชายใครไม่รู้มาทำเราเสียใจร้องไห้แทบตาย แต่เขาก็ไม่เลือกเรา ไม่เลือกที่จะรักษาเราทำลายความรู้สึกเราเนี่ย ก็เลือกที่จะอยู่เป็นโสดดีกว่า ก็ ตอนนี้ใครที่กำลังโสดเพราะว่ารักตัวเองเนี่ยก็ทุกคนเก่งมากดีแล้วที่รักตัวเองนะคะแต่ส่วนใครที่ ยังโสดเพราะว่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่หรือกลัวการมีความรักอะไม่เป็นไรเลยนะทุกคน ค่อยๆก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปเชื่อว่าทุกคนอะจะผ่านมันไปได้ แต่ขอให้ทุกคนอะจำไว้นะว่าความรู้สึกของคุณอะมันมีค่าที่สุดแล้ว ชอบประโยคนึงของพี่เขื่อนได้พูดเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะเลือกตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนแค่นั้นเลย มันซึ่งรู้สึกว่ามันก็จริงนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราควรเลือกตัวเองเลือกรักตัวเองก่อนไม่มีใครรักเราได้เท่าตัวเองแล้วอะ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาพูดคุยมานั่งฟังกันกับอิมนะคะหวังว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่เล็กๆให้ทุกคนเนี่ยได้มาพักใจปล่อยใจสบายๆ ก็วันนี้ขอเป็นวันที่ดีของทุกคนได้กินข้าวอร่อยๆได้นอนเต็มที่หลับไม่ฝันนะคะไว้มาพบกันใหม่ EP หน้าที่ Safe to Say Podcast ค่ะบ๊ายบาย
คุณกำลังฟัง PodmassPodcast.